ทีนี้สมมุติว่าพอคุณเลือก
เรียบร้อยแล้วอืม
แล้วว่า location ไหนเหมาะ
ครับ
สิ่งที่ ย้อนกลับมาดูเรื่องเมื่อกี้ผมทิ้งเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับว่าเราเราจะประเมินศักยภาพตัวเรายังไง
อืม
เขาบอกว่ามีทฤษฎีง่ายๆก็คือว่า วิธีคำนวณว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะซื้อในมูลค่าเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกให้ใช้สูตร
อืม
ถ้าคุณมีเงินดาวน์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า
ครับ
หรือเงินดาวน์สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเนี่ย
อ่า อ่า
ไอไออัตราส่วนในการที่แน่นอนละคุณไม่มีเงินสดไปจ่ายเขาหรอก
อืม
อันนี้บนสมมติฐานว่าไม่ได้มีเงินสดจากกองมรดกใดๆนะ
อืม
แล้วเราต้องผ่อนเองเนี่ยเขาให้เอาตัวเลขของรายได้ต่อปีเป็นตัวตั้ง
ต่อปีเป็นตัวตั้ง
นะฮะแล้วก็ คูณสามถ้าในกรณีที่คุณสามารถดาวน์ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้าน
อืม
แล้วก็คูณสี่ถ้าในกรณีที่สามารถจ่ายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้าน
สมมุติว่าผมได้เงินสามหมื่น
สามหมื่น ต่อเดือน
ต่อเดือน
สิบสอง สามสิบหก สามแสนหก
สามแสนหกต่อปีอะไรยังไงพี่สามแสนหกต่อปี
อ่า สามแสนหกเนี่ยแต่ที่สมมติคุณบอกว่าคุณสามารถจะมีเงินดาวน์ได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ของมูลค่าบ้าน
สิบเปอร์เซ็นต์มูลค่าบ้านสมมติว่าบ้านซื้อสักอ่าสองล้าน
คิดย้อนกลับนี่คือ สามแสนหก เนี่ยสามเท่าของรายได้ต่อปีของคุณได้เท่าไหร่ล่ะ
เกือบล้านประมาณล้านกว่า
สามคูณสามแสนหกอ่ะ
ล้านกว่า
สามหกสิบแปดทดหนึ่งสามสามเก้าเออล้านหน่อยๆ
ล้านหน่อยๆอืม
นะฮะแล้วก็มีสมมติติ้งต่างว่าคุณสามารถหาได้สักแสนหนึ่งไปดาว
อืมก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
มูลค่าบ้านคุณก็อยู่แถวๆนี้ล้านหนึ่งล้านสองล้าน
อืม อ๋อ
อ่า
ก็ได้แค่นั้น
อันนี้กรณีที่มีแค่เงินเดือนแค่สามหมื่น
อ่า
ก็มูลค่าประมาณนี้
สามหมื่นซื้อได้ประมาณล้านกว่าอืมล้านกว่าก็ได้แค่
แต่ถ้าถ้าคุณถ้าคุณสามารถจะดาวได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าสามารถเก็บออมไว้ได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณอาจจะอัพขึ้นไปได้ถึงสี่เท่าเพราะแสดงว่าอย่างน้อยๆคุณน่าจะมีรายได้ที่ ที่พอเนื่องจากพอดาวไปเยอะจำนวนหนึ่งไอไอไอการ
อืมอืม
afford ในการผ่อนจ่ายมันก็จะลดลง
อืม
ถ้าดาวได้สัก
อ่าใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะขยับตัวเลขได้นิดหน่อยเป็นสักประมาณสี่เท่า
อืม
สี่เท่าของ สามแสนหก ก็จะสี่ สามสิบสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ก็ขยับมาได้แถวๆล้านห้าแถวๆนั้น
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะแต่ถ้าไป
ล้านห้าก็อืม เออ ล้านห้านี่ไม่ได้แถวรถไฟฟ้านะ
แถวรถไฟฟ้าอาจจะเหนื่อยหน่อย
ไม่ได้ละ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าว่าจริงๆเนี่ยเวลาคิดจะเริ่มมี
ครับ
คอนโดมิเนียมเป็นของตัวเองเนี่ยระดับเงินเดือนมันต้องสักประมาณห้าหมื่นอัพ
อืม แต่เขาก็ชอบมองที่เงินผ่อนอย่างเดียวพี่โก้
เงินผ่อนเนี่ยถาม
ถูกไหมเขาเขาจะมองอย่างอย่างอย่างมุมมองของผมเนี่ยนะ
ถูกถูก
อย่างเช่นว่าอ่ะเขาโฆษณาผ่อนแค่เดือนละสี่พันเก้าห้าพัน
กี่ปีละคุณพี่
ไม่รู้อะแต่เขามองแค่นั้นจริงๆคนส่วนใหญ่มองแค่นั้นจริงๆเพราะเขาไม่ได้คำนวณแบบนี้นะส่วนใหญ่เขามองว่าเฮ้ยผ่อนได้เลยห้าพันฉันได้ดิผ่อนเดือนละห้าพันจบฉันซื้ออันนี้
สูตรจริงๆของเงินผ่อนเนี่ยเขาบอกว่าต้องประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายรายได้ต่อเดือน
สมมุติว่าสามหมื่นยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์คือหกประมาณเจ็ดพัน
อ่า อ่า คุณต้องมีอย่างน้อยที่จะ
อืม
พร้อมที่จะจ่าย เจ็ดพัน
อืมทุกเดือน
ทุกเดือน
อืม
แล้วถ้าถ้าในกรณีที่ขยับได้เต็มที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน
ครับ อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ในอันนี้ในความหมายว่าไม่ค่อยมีภาระอย่างอื่นพลุงพลังเท่าไหร่
อืม
ก็สามารถจะไปได้ถึงขนาดนั้น
อืม
อืม
แล้วคราวนี้มีคนถามอีก แล้วอย่างนี้ระหว่างซื้อกับเช่าล่ะ
ซื้อกับเช่า ผมยังไงผมก็แนะนำซื้อ
อืม
เพราะว่าซื้อเนี่ยมันอย่างที่บอกว่าในทัศนะผมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันคือหนี้ดี
อืม
มันคือการลงทุนประเภทหนึ่งในทัศนะผมผมยกตัวอย่างบ้านที่ผมซื้อทาวน์เฮาส์เนี่ยผมซื้อตอนนั้นประมาณสักสองล้านเก้าถ้าจำไม่ผิด
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ราคาขายไปแล้วประมาณสี่ล้านสี่ล้านห้าห้าล้านขายได้สบายๆนะ
สี่ล้านห้าล้านละอืม อืมอืม
แล้วก็ในระหว่างทางที่ผ่อนผ่อนมาเนี่ยมันก็ผ่อนลดลงมาเรื่อยๆมันนั้นหนี้มันเหลือไม่เท่าไหร่ละ
อืม อืม
นะฮะหรือคอนโดก็ตามเนี่ยตอนซื้อคอนโดเนี่ยที่ผมอยู่คุณเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบกว่าตารางเมตรเนี่ย
อืม
ตอนนั้นผมซื้อราวๆสามล้าน
อืม
รวมรวมแล้วตบตรงตกแต่ง <coughs> สามล้านต้นๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ห้าล้าน ระยะเวลาเท่าไหร่ห้าปี
อืม
เพราะนั้นมันมันไอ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 มูลค่าตลาดที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคุ้ม
อืม
มากกว่าถ้าเราเช่านี้เราทิ้งน้ำไปทุกเดือนไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าระหว่างตอนนั้นที่พี่โก้ซื้อกับตอนนี้มันต่างกันนะอย่างตอนนี้คู่แข่งมันเยอะ
หมายถึงว่ากลัวว่ามันล้นน่ะเหรอ
กลัวว่ามันขายไม่ออกเพราะตอนนี้มีคนประกาศขายเยอะอืมอืม
มันมันมันเป็นช่วงมันเป็นช่วง คือต้องเข้าใจว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะเป็นแบบนี้ก็คือว่าเมื่อมันมีความต้องการในตลาดสูงมันก็จะมี
อืม เยอะอืม
supply เข้ามาเต็มไปหมด
มาเพียบอืม
มันก็จะทำให้ supply ล้นช่วงนี้มันเป็นช่วงล้น
ล้นมาก
แต่ว่าในในอนาคตไม่เกินสองปีมันก็จะกลับมาเฟื่องฟู แล้วอยากให้มอง คีย์สำคัญที่ผมมองก็คือว่า ต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยนะ ผลพวงจากกรณีแผ่นดินไหวเนี่ย
มากันเพียบ
มันนั้นมีแนวโน้มที่เขาจะกึ่งกึ่งอพยพมา
<laughs> จริงไหมฮะ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วก็เขาก็จะมองว่าราคาที่ดินในแถบ อาเซียนในแถบเอเชียเมืองที่มันมีศักยภาพในแง่ของการเจริญเติบโต
เมืองไทยน่าอยู่สุด
เมืองหลักๆเนี้ยคุณดูสิสิงคโปร์มะนิลา
อืม เออ
จาการ์ตา
เออเมืองไทยน่าอยู่สุดอะ
ที่ไหนอ่ะมันก็กรุงเทพแหละ
อืม เออ
เพราะกรุงเทพมันยังเป็นอะไรที่เป็นสวรรค์สำหรับ
อืม
คนเอเชียเพราะฉะนั้นแนวโน้มมันก็จะมีเนี่ยต่างชาติทางเนี้ยแหละพวก ตะวันออกเนี่ยจะ
ครับ
มาอยู่ในเมืองไทยเยอะขึ้น
อืม
ฝรั่งมังค่าก็มีแนวโน้มจะมาอยู่กับเรา
อืม
มากขึ้น เพราะฉะนั้นในอนาคตไอ้ supply ที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็จะถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ demand มันก็จะเริ่ม pull กลับเข้ามา แต่นี้พอมันกลับเข้ามาปุ๊บ
อืม
ไอ้ราคาพวกนี้มันก็จะขยับไปโดยอัตโนมัติ
อืม
ขณะเดียวกันมันต้องไม่ลืมว่าชนชั้นกลางในเมืองมันก็มันก็ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันหมายถึงคนไทยเอง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความต้องการของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในเมืองมันก็จะมันก็จะขึ้นตามไป แต่เพียงแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมันมีเหตุที่ทำให้ดูเหมือนมันมี
อืม
supply ล้น
อืม
มันก็เลยทำให้อ่า
ขายกันน่าดูเลยตอนเนี้ย ประกาศขายกันกระหน่ำ
ฮะ
แล้วผมรู้สึกว่าราคาที่มันควรจะได้มันเริ่มลดลงมาแล้วดูตอนเนี้ย แต่พี่โก้มองว่า
ถูกถูก
long term ยังไงก็กำไร
ยังไงก็กำไรยังไงก็กำไรชัวร์ นะฮะเพราะนั้นเพราะนั้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ยังเป็นอะไรที่คือพ่อแม่เราเนี่ยไปดูบรรดา landlord ทุกวันนี้เนี่ยนะเขา
เจ้าของอืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาไปซื้อที่ดินทิ้งทิ้งกันไว้แล้ววันดีคืนดีไอ้ที่ดินที่เขาซื้อซื้อไว้เนี่ยมันเป็นทองคำขึ้นมาทั้งนั้นแหละ
อืม ใช่
แล้วมัน return ของมันเนี่ยเผลอๆมันสูงกว่าอย่างอื่นนะการลงทุนกับที่ดินการลงทุนกับพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าจุดสำคัญอยู่ที่การเลือกทำเล
อืม
การเลือกเอ่อที่อยู่ของเราเนี่ยมันใช่ไหมคือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ขึ้นแล้วไปซื้อลำลูกกาเงี้ยมัน
ซื้อที่ไหน <chuckles> เข้าใจ เออ
ใช่ไหมแต่ว่าบนบนเส้น mass transit เนี่ยนะมันไม่มีทางที่ราคามันจะลงหรอกมันเป็นไปไม่ได้มันเท่าไหร่มันก็มีแต่ขึ้นไปมากกว่านั้นแต่อัตราการขึ้นของมันมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ถนนตัดเออ อืม อืม
ไอ้ไอ้แหล่งพัฒนาบริเวณนั้นมันดีขึ้น เร็วรวดเร็วขนาดไหนแล้วเมืองเนี่ยอย่างยกตัวอย่างรูปธรรมเราเนี่ยเราอยู่ซอยหกสิบเจ็ดของสุขุมวิทเนี่ย เลยทองหล่อมานิดเดียวเนี่ยแล้วเมืองมันก็จะขยายขยายขยายไปเพราะนั้นมัน
อืม ใช่ขยายออกไปข้างนอก
มันมีแต่แนวโน้มที่มันจะค่อยๆโตออกไป เพราะนั้น ถ้าเลือกให้ดีเนี่ยไม่พลาดหรอกฮะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปถึงขนาดเก็งกำไรแบบโอ้งั้นฉันซื้อแหละคอนโดตอนนี้มันกำลังถูก
อืม
อันนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นพิษเป็นภัยได้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะล่มจม <laughs> เออ
<laughs> ใช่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  นะฮะเพราะนั้นหลักของการซื้อบ้านเนี่ย
โอเค ครับ
ไม่แนะนำว่าไปซื้อทาวน์ทาวน์เฮาส์ซื้อบ้านเดี่ยวในสถานการณ์ทาวน์เฮาส์ในเมืองเนี่ยยังพอเป็นไปได้นะ
อืม
แต่ถ้าบ้านเดี่ยวนี่ผมผมไม่ค่อยสนับสนุนว่ะ
โหท้อในเมืองก็โอ้โหโอ้
เพราะว่าบ้านเดี่ยวนี่ณขณะนี้ด้วยสนนราคาสักสามล้านสี่ล้านนี่โอ้โหมันชานเมืองมากเลยนะ
โหไปอยู่นู่นเลยใช่อืม
แล้วมันไม่ work หรอก
จะหลุดไปอีกจังหวัดอยู่แล้วอะ
อืม
เออ โอเค นะครับ ก็
ก็เดี๋ยวคุณพี่โจ้เข้ามาเดี๋ยวลองถามว่าซิเข้าไปซื้อที่ไหน
อ๋อเขาเพิ่งซื้อเหรอฮะ
เขาแว่วๆเขากำลังเล็งๆหาอยู่
อ๋อ
อืม
อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยกันต่อว่าจะยังไงกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณครับ
อืม ครับสวัสดีครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ Money Makeover เรามีหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตมอบให้เป็นของขวัญเพียงคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมรายการ หรือส่งคำถามมาอย่างวิทยากร ก็รับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตเล่มนี้ ส่งที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาอย่างอีเมล address ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ และรอรับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover